น้ำท่วมบักทองครับ
มันนั่งอยู่ว่าตอนบักทองมีอยู่บ่มีอยู่มีอยู่
โอ้ยมีครับพี่น้องมีทองมีแต้ม
มีบักทองมีบักไง
โอ้
ท่านตายปานใด
ยพี่น้อง บักทองนี่ตัวใหญ่ ปลาแดง
บักไงตายเอเลดว่า
มีอยู่นะมีอยู่อู้ตายเลยพี่น้อง
ตายเลยบักไงตายเลย
โอ้บักใหญ่ครับ
หนักถึงเลยป่ะ
โอ้ยพี่น้อง
เหนื่อยจะง่วง
โอ้ยงูมีงูงูงู ตาย คันติดก็ตาย มีอยู่พี่น้อง
โอ้พ่อแม่นก็รถ
เอ๊ะ เอาปลารถ <laughs> รถติดอีกแล้วพี่น้องอู้นั่น สวัสดีพี่น้องป้องไป ลงท่ง Channel สุภูสุคนครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาใส่อีจูคือเก่าครับผมมาดักปลาไหลกัน
เอาของเก่ามันเป็นหยัง
นะครับ หาครับพี่น้องไม้สิขึ้นใส่ขึ้นไปทั้งฝายได้ครับบัดนี้ ใส่ขึ้นไปน้ำหอมห้วยน้อยนี่นะครับ เริ่มต้นจากห้วยใหญ่เฮาคือเก่าครับผม หลังแหลกแหกมัน นี่หลังพระเอกครับผม พระเอกทรงบ่คือหมู่ เฮียใส่เดียนคือเก่าครับผม เฮียใส่เดียนอีจูแกนร่อนเข้า แหกมันหลังแหลก หันหัวออก หันปากง่าออกทางนอกคือเก่าครับพี่น้องออกทางห้วยพุ่นละ
ไม่ผู้ใดมาใส่
สูตรนี้นี่ เขาดีอยู่ครับสูตรนี้ ใส่ทั้งข้างกับบ่ปานใดนะครับ เดี๋ยวแต่หม่องตะบอนดอกว่าครับ <laughs> ฝนน้องก็ตกแล้วครับพี่น้อง น้ำขุ่นครับพี่น้องมื้อนี้ฝนตกของก็แซว ตกมาโดนเติบอยู่ครับ แต่แห่งบ่แห้งปานใด น้ำขุ่นๆครับ เอาไว้จังมาลุ้นมาเบิ่งกันครับผม มื้ออื่นก็ต้องรู้กัน นี่ครับ ขวดหาหม่องกันคือเก่าพี่น้อง หาหม่องลมๆกันคือเก่าครับผมปลาไหลนี่มักอยู่หม่องลมๆครับ หกหลายหกหน่อยก็ซ้ำแต่ว่าลมไปก่อนพี่น้องเงาไม้เงาไหลนี่แห้งคัก เรียบร้อยครับพี่น้องหลังนี้ อู้ไม้นี่แห้งเด็ดครับพี่น้องครับ
บอกกล้วยสุกเนี่ย
หมองปลาผักบุ้งโอ้คักๆพี่น้อง นี่เลย นี่ครับ หกๆ จีละครับ น่าลุ้นกันเลยนะครับ มาเบิ่งทำเลใกล้ๆ บัดนี้พี่น้อง พุ่นดีขี้ดินลมๆ ดีขนาดเลย นี่ครับ ปลาไหลชอบตัวนี้
เอาบักหลงตัวนี้
บักหลงนี่ บักหลง หลงทาง บักหลงทางนี่
บักหลง
ง่าเขาอยู่ทางหนึ่ง เจ้าของเสือกโพโลมาอยู่ทางหลัง แต่ว่าก็หมานเด้ครับ หลังนี้ก็ได้
เอิ้นมันบักหลง ฉายาบักหลง
เอา หมานหลงหมาน เรียบร้อยพี่น้อง ใส่ง่ายสบาย ใส่สองหลังครับพี่น้องไม้นี่
ใส่หญ้าเนี่ย
โอ้ หญ้าไหมครับพี่น้อง ลมบ่พ่อ
ลมอยู่มัน
คือเลิกแต่ทางนั้น เฮา พี่เป็นหยัง
สั้น
พี่เป็นหยังนี่ เริ่มๆ ดิ
นี่นะ
โอเค น้ำบ่นิ่งพี่น้อง มื้อนี้จักสิขึ้นสิลง จักสิลดสิเพิ่ม แต่ว่าเฮาก็ใส่เผื่อๆ ไว้ครับ เผื่อมันลด เพราะว่าน้ำฝนตกมาแล้วนี่ น้ำเทิงๆ มันก็สิไหลลงมา เฮาก็สิเห็นมันขึ้นจักหน่อย แต่ว่ายามมื้อคืนมานี่ เทื่อมันลดลง อีจูเฮาสิค้างกี่เดครับ น้ำขึ้นครับพี่น้อง มันจะใส่เบ็ดดีขึ้นอย่างนี้ โอ้ย
หน้าเขียว หน้าเขียว
อ้วนลิบมับเลยครับ โอ้ อ๋อ แจ่มครับผม เรียบร้อยครับพี่น้อง เอา เดี๋ยวจังมาลุ้นมาเบิ่งกันมื้ออื่นพี่น้องครับผม รับหมายใหม่ เปิดหม่องใหม่ ห้วยน้อยเฮาขึ้นไปนี่นะครับ หน้าไอ้ก้นฝายครับ หน้าฝาย จังมาลุ้นมาเบิ่งกันมื้ออื่นครับผม ว่าสิเป็นกันแนวใด ว่าสิหมานหรือบ่หมานนะครับผม พบกันมื้ออื่นครับ มีน้ำแล้วพี่น้อง มีน้ำแล้ว เห็นครับ น้ำท่วมไฮ่นาเลย อุ้ย ปลาเข้าไฮ่นาแล้วบัดนี้ มีน้ำแล้ว พู้นนะครับ สวัสดีกันตอนเช้าๆ พี่น้องครับ ในเวลากู้อีจูเฮา
น้ำท่วม
แต่ว่าต้องมาลุ้นว่าน้ำท่วมบ่พี่น้อง อุ้ย พู้นครับ
น้ำเบิ่งบ่ได้เลย
แม่ ฝนตกมาเมื่อคืนนี่พี่น้อง เบิ่งดู ท่วมเด้นี่ อีจูเฮานี่ บ่เหลือดอกนี่ พู้นนะครับ น้ำมีเอเล่เลย ลุ้นหลังแรกครับ
บ่เห็นว่าโอ้
เรียบร้อยครับพี่น้อง ท่วมแน่นอนละนี่
เอาล่ะ
โอ้
ดูฝุ่นเด้อของร่างฉันเนาะ
มิดจัด ติดกระต่าย
โอ้ย บ่มี
บ่มีครับบ่มี
บ่เป็นหยังบ่ตาย
ไข่
มีแต่
พี่น้องอู้น้ำฝนตกมาเมื่อคืนนี่ครับ ตกมาบางช่วงตี 1ตี 2คันสิออกมายามมื้อคืนก็นั่นอยู่
เอ้ย ตายมันละปาน
นะ ไปรุ่นหลังต่อไปครับผม มิดจัด
อยู่หม้องใดล่ะ
ใช้ผู้บัตรนี่
โอเค
โอ้ยน้ำท่วมสู่หลังเลยครับพี่น้อง
ไอ้ตอนบ่มีปลาเนาะ
บ่มีครับบ่มี
น้ำท่วมบ่เข้าเลยเนาะ
น้ำท่วมบ่เข้าเลย
น้ำไหลลุดๆๆ
คุณครับน้ำ ไปยามอีจูน้ำท่วมครับมื้อนี้
ปลาหลายเลย
ได้ล่ะ
ปลาเลิกมา
น้ำท่วมมิดจัด
มันบกลงก่อน
ฟ้าแดง
บอกไงตายเอเลดว่า
มีอยู่นะมีอยู่อู้ตายเลยพี่น้อง
ตายเลยบักไงตายเลย
โอ้บักใหญ่ครับ
หนักถึงเลยป่ะ
โอ้พี่น้อง
เหนื่อยจะงู
โอ้ยงูนี่งู เอ้ยเอาไปที่คุณพ่อไปที่ซึ่ง
ทั้งงูทั้งปลาไหลมัน
งูกับเขาวันนี้งูเขาไปกินปลาไหลได้นี่
เออ ฮะ
เพ่งซึ่งครับ
นั่งถึงว่ามันตัวบักไง
ตายตายตาย อะไรตายพ่อพี่น้องโอ้เขาซองบ่น่ะปลาไหลพ่อ เอ้ยงูเขาไปกินปลาไหล
ตาย เอ้าตายบ่ตายตัวนึง
โอ้บ่ตายบ่ตาย ปลาไหลเขาบ่ตาย
ตายตัวนึงว่าตายตัวนึงแต่ว่างูไปบ่รอดเลย
งูตายเลยครับพี่น้อง เอ้ย
นี่ละเออหันใจไปมึงเหมือน
บ่ตาย น้ำท่วมครับพี่น้องมันอันตรายที่แหละ มันต้องตายแล้วแหละคันน้ำท่วม เอาเก็บมาสองครับ อันนี้บ่นับแต้ม
ไว้นี่เราฟัง นี่ก็คนไง
ท่วมมิดอีกแล้วหลังนี้ครับ งุ่มคือเก่า บ่มีครับ สองแต้มเฮา ตายพี่น้อง โอ้ย
ตาย
ตายบ่
ตาย
โอ้ มีอยู่พี่น้อง ตาย ปลาไหล ปลาไหลน้อยตาย
พอเบิ่งอยู่ที่อันเฮาใส่ทางหน้า ไปเสียด มื้อแรกนะครับ ท่องบ่ได้
นี่แหละครับ หลังหนึ่งพี่น้อง
บอกให้ใส่อยู่
หมุนเอเล่เลย
เอา ของกัน
เอ้ย ตาย
มันสิตมแล้วบัดนี้ เอาดินเข้าไป โอ้ย จะมาดินแล้ว
มีบ่พ่อ บ่มี บ่มี ไข่ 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 อะไรยังบ่ตาย น้ำท่วมบักทองครับ
มันนั่งอยู่ ต้นบักทองมีอยู่บ่ มีอยู่ มีอยู่
โอ้ย มีพี่น้อง มี ทองมีแต้ม
มีบักทอง มีบักไง
โอ้ย พี่น้อง บักทองนี่ตัวใหญ่ นอนไข่เองเลงเลย
เขาตัวใหญ่ตัวละ ไอ้ทอง
โอ้ย ทองหมานมื้อนี้ ทองหมาน ทองหมานตอนน้ำท่วม <laughs> ไอ้ทองหมาน ไอ้ทองหมาน
เงาว่ามันตายแล้ว เลย
พูดอะ พี่น้องมึงดู บักทอง จัดมาบักใหญ่เลย
เฮ้ย
บาดนี้ คัก แต่มันตายครับพี่น้อง โอ้ย ฮะ เซียนโนนสูงเด้อบาดนี้ ใกล้ๆ กัน บักทองหมานแล้ว เซียนโนนสูงต้องหมานคือกัน คือใจล่ะพ่อ นี่บ่ ท่วมมิดสุหลังเลยพี่น้องเอ้ย
หลังนี่หูบักใหญ่ตัว
ท่วมมิดจัดเลย
เห็นได้เซียนโนนสูง โต เอ้ย เป็นละตัวเด้อนะ เออ เซียนโนนสูง
ฮะ ฮะ ว่ามันติดอีกบ่น่ะ เซียนโนนสูง
เบามาก เบามากเลย มันยังดำๆ อยู่ป่ะ เป็นไดเซียน โอ้ย บ่มีหยังเลยเซียนน่ะ
โอ้ย มิดแอนแซน เซียนโนนสูง
โนนสูง
เรียบร้อย มิดจัด
เจ๋งเลยว่ะ
อันเนี้ย
โอ้ย
มีบ่พ่อ มีบ่ครับ มีบ่
บ่
บ่มีครับ โอเค รอดไป เอาพี่น้องได้แล้วเด้นี่ แต่ว่ามันตายครับผม ตัวเหย้าก็มีครับ ต้องรอฟื้นคืนชีพ แต่ว่าบักใหญ่นี่ตายแล้วนะนี่ ไปต่อครับผม เหลืออีกหลายหลังอยู่ครับ อุ่นน้ำท่วมพี่น้องเอ้ย จนไพ่บู หาอีจั่วต่อครับ นี่ละ อยู่หม่องนี้ละ นั่น เป็นพ่อหม่องผักตบข้างอยู่นั่น ตาย คันติดก็ตาย นี่อยู่พี่น้อง ดิ้นอยู่
<laughs> ใส่ปล่อย
ใส่ปล่อย แสดงว่าติดวังเดิกๆ ได้นี่
โอ้ บ่แม่น ปลาหลด
เอ้า ปลาหลด <laughs> หลดติดอีกแล้วพี่น้อง อู้ นั่น ปลาหลดติด อุ้ย แข็งแรง ดึงดังเลย
หลดตัวไง
ปลาหลด ปลาหลดติด
ปลาไหลหน่อย
ดูครับ ปลาหลด โอ้ย งามงามงาม
ได้จานปลาหลดไง
โอ้ สีอย่างเดียวเลย น้ำท่วม น้ำท่วมมิด โอ้ มันจะใส่เบ็ดดีแท้บัดนี้
บักหมาน
โอ้ย บักพระเอกครับพี่น้อง
หมานดำปื้อๆ เลยเว้ย นี่ยังเลยหมานกู
บ่มี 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 มันเป็นจังซี่
เป็นโจรแล้วมัน
มันน้ำท่วมมัน ท่วมขึ้นคักอยู่พี่น้อง น้ำก็ได้ ครับ โอ้
บ้านเขาจะเป็น
ใส่หมูหลังนี่
<laughs>
ตาย
นี่ก็คือตาย
บ่ติด บ่มีครับ น้ำท่วม มันเลยบ่เข้า ใช่แล้วพ่อครับ
เออ ดีแล้วละ มันมาดูๆ ได้น้ำนะ
ฮะ
เอามี
บ่มีหลังนี่
เอามีอยู่แต่น้อย
เอ๊ะ
ตายบ่เหรอ
อุ้ย บ่ตาย ตัวนี้บ่ตาย
โอ้ ดิ้นอยู่เว้ย มันดิ้นอยู่
ดิ้นอยู่ ดิ้นอยู่ บ่ตาย ไปปล่อย ไปปล่อย
โอ้ ได้มาขุดยอมาแม่ง ลงไปแล้วนะ
ลงแล้ว
อ๋อ มันเป็นหลังแก้มือก็เลย
บักทองติดตัวใหญ่เด้อมื้อนี้ บักทอง หลังสุดท้ายครับพี่น้อง หลังสุดท้าย
อะไรฮะ นี่ว่า
นี่ละพ่อ ของมันนะ
อ๋อ วางตุ่มหญ้ามาใส่ไป
มันไปนำน้ำแล้วบ่ มันเครื่องขุ่น
โอ้ ว่างเดี๋ยว
โอ้ย มันไปนำน้ำบ่หลังสุดท้าย
มันอยู่นะ อยู่นะ นี่มันหมดตุ่มๆ อยู่
บ่แม่น
ที่ โอ้
โอ้ เลิกเติบพี่น้อง
นี่เลิกเติบ
อุ้ย เกือบหาย หลังสุดท้ายครับ ลุ้นครับ ตายหรือยัง
นี่ สุดท้ายบ่มีหยังเลย บักหายากเลย
เรียบร้อยครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้ น้ำท่วมครับ ฝนดี เมื่อคืนนี่ ตกพอได้เป็นน้ำเป็นตอนอยู่ แต่ปลาไหลเฮากะได้คือกัน แต่ว่าแฮ่งตายครับพี่น้อง นี่ครับผม คันเข้าหลายกว่านี้ก็สิเสียดายมันตายครับ น้ำท่วมสิก็ต้องตายครับ อ่ะ พอได้แต้มอยู่ครับ บักทองหมานนี่ครับมื้อนี้ ตัวบักใหญ่เลย ได้ปลาโลดมาพร้อมครับผม โอเคครับผม สำหรับห้วยนี้ เดี๋ยวต้องมีมื้อแก้มือครับ เพราะว่าน้ำนิ่งๆ มา เฮาก็สิมาลงหย่อนอีกอยู่นะครับ เพราะว่ามันเหมาะอยู่นะครับ อ่ะ โอเคครับพี่น้อง ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ลงท่ง ชาแนล นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ